บิน นั่นมันคือไม้กวาดแล้วพ่อ
บีเจ แมชชีน บีเจ บีเจ ครับนี่ก็เป็น บ้านที่อยู่ของเจ้า บีเจนะครับ บีเจก็มีเนื้อที่วิ่งนะครับดูบ้านนี้เป็นบ้านที่ผมใช้จอดรถสำหรับพนักงาน นะเรามาดูที่ว่า บีเจมีความเป็นอยู่ยังไง อันนี้คือเนื้อที่ นะครับที่ บีเจได้วิ่งเล่นนะครับปล่อยเขาอยู่อย่างอิสระ มีเจ้า บีเจนอนคุกดินคุด ทรายอะไรตรงนี้เนี่ยนี่คือที่ บีเจ นะครับ นี่คือกรงที่ เวลาพนักงานมาเอารถ ออกนะครับก็จะเอา บีเจขังไว้ตรงนี้ นะครับอันนี้คือชามข้าว นะครับชามน้ำ กินหมดแล้ว บีเจนี่ก็อาจจะชอบนอนชอบวิ่งเล่นเพราะว่าอายุก็เยอะละ นะครับจะไม่สวยงามเหมือนสมัยหนุ่มๆนะครับ นี่ก็ดูบริเวณพื้นที่ที่เขาได้อยู่นะครับร่องรอยการวิ่งนะครับก็ได้อยู่ นะครับ นะครับเนื้อที่มี ไม่ได้อยู่ในขังในกรงนะครับ บ้านข้างๆ ก็เป็น ที่เจ้าอยู่เจ้าแมชชีนนะครับให้อยู่กันคนละหลัง เนื้อที่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบตารางวาแน่นอนนะครับ นี่ทำถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับเพราะว่า มีคนจะมารับมันกลับนะครับผมจะได้ให้เห็นว่าการเลี้ยงดูมันอยู่เป็นยังไง นะครับอันนี้คือ อันนี้ผม อยากจะให้ ได้รับทราบไว้ ครับว่าบีเจ นอน แต่นั้นเจ้านี่ชอบนะ นอนเย็นๆบางทีชอบนอนแฉะนะครับ อันนี้สายบีเจค่อนข้างเรียบร้อยนิ่ง นะครับ บีเจ ไปละ บีเจบีเจ ไปนะ อ่ามาดูนะครับอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับอันนี้เจ้าแมชชีน อยู่ตรงนี้ แมชชีน อ่าแมชชีน เปิดรั้วเข้ามาแล้วเจอเจ้าแมชชีนนะครับนี่ก็คือบ้านอีกหนึ่งหลัง สำหรับจอดรถนะครับ นี่คือ ดอก ดอกหงอนไก่ไม่รู้ใหญ่อะไรขนาดนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ดูที่ว่า ภาพมันอยู่ในกรงเป็นยังไง นะครับ ใส่ดอกไม้ไว้นิดหน่อยเพื่อความสวยงามอันนี้คือ ที่นอนของเจ้า แมชชีนเขานะครับ ให้อยู่นี่แต่ว่ากลางวันจะปล่อยกลางคืนต้องนอนกันยุงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่นอน บีเจกันบ้าง ครับต่อไปเราจะมาดูว่ากรงนอน บีเจเป็นยังไง นะครับ แต่ บีเจนะครับเราจำเป็นต้องให้นอนในในบล็อกนะครับ เพราะว่าเจ้านี่นี่ นอนกรงใหญ่ไม่ได้ ชอบขี้ใส่กรงนะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องให้นอนในบล็อก นะครับนี่คือความเป็นอยู่ของ บีเจ นะครับก็นอนในบล็อกใบนี้นะครับก็มีมุ้งช่วย ถ้าเกิดว่าเผื่อกันยุงให้อีกหนึ่งชั้นนะครับเพราะ บ้านหลังนี้เราไม่ได้มีคนอยู่ นะครับ นี่คือสภาพคร่าวๆนะครับว่าการเลี้ยงดูผมเลี้ยงดูหมาแบบไหน เจ้า แมชชีนนอนอย่างสบายอารมณ์มาดู เจ้า บีเจมทำอะไรอยู่ตอนนี้ ขออนุญาตปีนรั้วนะบีเจ ทำอะไรอยู่ สองตัวอยู่คนละบ้านนะครับ เจ้านี่นอนทั้งวันเกลือกกิ้งอยู่ นะครับ เพราะ พิทบูจำเป็นต้องแยกเลี้ยงโซละตัวนะครับเลี้ยงรวมกันมันจะกัดกัน นะครับดูนะครับ นั่นเดี๋ยวจะมีคนมารับเขากลับไป ผมขอถ่ายไว้เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ครับบ้านผมอาจจะไม่ได้รวยเลิศหรูนะครับแต่ว่า ก็ไม่จะไม่ขังหมานะไม่ชอบขังหมา อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตวิ่งเล่นอย่างอิสระนะครับอันนี้คือบริเวณบ้านที่ เขาได้อยู่นะมีด้านหลังนิดหน่อยนะครับเนื่องจากตอนนี้เราปิดไว้ก่อนเพราะว่า มันค่อนข้างจะแฉะ นะครับ อันนี้คือโซนหนึ่ง นี่ก็ไม่ได้ล็อกนะครับเข้าไปข้างในได้ นี่คือถุงใส่ของเขานะครับเราจะตักเก็บใส่ถุงแล้วก็จะผูกปาก นำไปทิ้งนะ นะครับ นี่คือสภาพการนอนอยู่อย่างสบายนะครับไม่มีการขังครับที่นี่